เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ตัวลุยแท้จากโรงงาน ISUZU D-Max HUNTSMAN พร้อมสีลิมิเต็ดโคตรโหด สวัสดีครับเพื่อนๆสายลุย เตรียมเฮ เพราะล่าสุด ISUZU ยู เค เปิดตัวชุดอุปกรณ์เสริม HUNTSMAN รุ่นใหม่สำหรับ ISUZU D-Max ที่ออกแบบมาเพื่อผู้ใช้งานในป่า คนทำฟาร์ม นักกีฬา และผู้ที่ชื่นชอบการล่าสัตว์โดยเฉพาะ พร้อมชูจุดเด่นสำคัญที่หลายคนรอคอย กับการกลับมาของสีพิเศษ Tundra Green Mica สีในตำนานที่เคยโดดเด่นในรุ่น HUNTSMAN เมื่อปี สองพันสิบสอง และได้รับเสียงเรียกร้องอย่างล้นหลามให้กลับมาอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีสี Techno Grey Metallic ให้เลือกสำหรับคนที่ชอบความเท่ล้ำสมัย ชุด HUNTSMAN ใหม่นี้ถูกติดตั้งโดยศูนย์เฉพาะทาง Import Center Facility ของ ISUZU ทำให้ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มภายนอก ทุกอย่างประกอบด้วยมาตรฐานโรงงาน ทั้งพื้นปูกระบะแบบ Under Rail หลังคา Aero Class e-Tronic ระบบไฟฟ้าที่เลือกได้ทั้งแบบทึบ หรือมีช่องหน้าต่างด้านข้าง ระบบลิ้นชักเก็บของเกียร์เมดพร้อมกุญแจสำหรับเก็บอุปกรณ์สำคัญอย่างปลอดภัย ชุดลากพ่วงพร้อมปลั๊กไฟ สิบสาม พิน ราวหลังคาสีดำ ระบบช่วยผ่อนแรงเปิดปิดฝาท้าย บันไดข้างสีดำ พรมสามมิติ รวมถึงล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบแปด นิ้ว สวมยาง All Terrain General Grabber เอ ที สาม ที่พร้อมตะลุยทุกสภาพพื้นที่อย่างแท้จริง นี่คือรถที่สามารถเป็นได้ทั้งคู่หูการทำงาน และพาหนะสำหรับผจญภัยกลางแจ้ง ให้คุณพร้อมออกล่าหรือสำรวจทุกเส้นทาง ความน่าสนใจไม่ได้มีเพียงแค่ความลุย เพราะการนำสีเขียวธรรมชาติอย่าง Tundra Green Mica กลับมาในครั้งนี้ ยังสะท้อนความภาคภูมิใจของผู้ใช้งานในชนบท ที่ต้องการสีที่เข้ากับสภาพแวดล้อมจริง ไม่ฉูดฉาดจนสัตว์ป่าตกใจ แต่ยังคงความดุดัน และตัวตนของผู้ล่าอย่างครบถ้วน ดาเรน เจมส์ ผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรของ ISUZU ยู เค บอกชัดว่าพวกเขาตอบสนองเสียงเรียกร้องจากลูกค้าที่ต้องการให้สีนี้กลับมา พร้อมยืนยันว่ายังคงเป็น HUNTSMAN ที่ใช้ได้จริงในทุกสถานการณ์ แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมาก อีกหนึ่งจุดเด่นคือความร่วมมืออย่างต่อเนื่องกับสมาคมอนุรักษ์ธรรมชาติ และการยิงปืนแห่งอังกฤษ หรือ บี เอ เอส ซี ซึ่งสมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษส่วนลด เมื่อซื้อ D-Max รวมถึงรุ่นที่ติดตั้งชุด HUNTSMAN นี่จึงไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ แต่ยังเป็นการสนับสนุนผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับธรรมชาติ และการอนุรักษ์อย่างชัดเจน สำหรับราคาจำหน่ายสามารถสั่งซื้อได้แล้วผ่านดีลเลอร์ ISUZU ทั่วสหราชอาณาจักร โดยชุด HUNTSMAN มีราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ไม่รวม แวต และหากเลือกติดตั้งพร้อมสีพิเศษแบบปรีพ่นทั้งคัน จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ไม่รวม แวต พร้อมให้เลือกทั้งสี Techno Grey Metallic หรือ Tundra Green Mica รุ่นลิมิเต็ดในตำนานที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ใครที่กำลังหาคู่หูสายลุยตัวจริง ที่พร้อมใช้งานหนักทั้งกลางเมืองและกลางป่า ชุด HUNTSMAN ชุดนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ ทั้งสวย ดุดัน ใช้จริงได้ทุกวัน และยังสะท้อนจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์ธรรมชาติไว้ครบถ้วนในคันเดียว หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ